เฮ้ยวันนี้ อาวุธต็อกเต็มครบแล้วเนาะ ไอเทมก็ ใช้อะไรก็ไม่รู้เรื่องเนาะ ไป ดูสิโชว์ความไร้กาจได้ไหม <laughs> ดูสิใครปากแข็ง ไปครับ เอ้ย ทางนี้ตลาดเยอะเนาะ โทษครับไม่ใช่ตลาดนะฮะ ฮะ ทำอะไรอย่างเองเนี่ย ไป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  อ้าว ถูกสังหารแล้วครับ เฮ้ยอุ้ยข้างหน้า อุ้ยยิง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  เออ มีอีกไหม มีอีกไหม ฮัลโหล เฮ้ย เสียงมันอาจจะไม่ได้ยินนะครับในเกมนะฮะ โอ้ผมปรับลดเสียงครับผม ไปครับ ตาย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมเห็นแล้วไปครับเราเห็นแกแล้ว ไม่ยิง อุ้ย เฮ้ย น้อง เฮ้ย ครึ่งวิครึ่งวิครึ่ง ครึ่งนาทีเออสามสิบวิละนะครับ ถ้าเราไม่มองข้างหลังก็ตายนะครับ เอออย่าเดินเพ่นพ่านได้ไหมน้อง อืมชี้ไปทาง บีครับผม เฮ้ยไอ้หนู
นี่เป็นเพียงที่หมดหวัง ลุยต่อในรอบหน้าให้เต็มที่
มองไม่เห็นนะครับ
ทำลายเป้าหมายอุปกรณ์ลูกกวาด
เฮ้ย เล่นแก้เครียดหน่อยครับผม อืมไม่ได้เล่น ไอ้ภาคที่มันสร้างได้เออ แต่อันนี้มันเป็นรอยัลไงช่างมันนะครับ เฮ้ยตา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 ย อ้าวมีคนสวนกลับครับอ้าว ทวงคืนความยุติธรรม โอ้โหไปเรื่อยๆครับผม ไปครับ ฮัลโหลสวัสดีครับมีใครอยู่ไหม ข้างล่างก็มีไหม ฮัลโหล ไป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  โอ้ต้องข้ามมีเยอะอยู่ น่าจะสู้ไม่ได้หรอกนะครับ ฮัลโหล ไปไปไป เฮ้ย เฮ้ย ใครบอกว่าเล่นยาก ไปโทษ ฮัลโหล สวัสดีครับพี่ อู้ อึ๊บ อ่า เกือบไปแล้ว ระวังขบวนแห่มาด้วย ขันหมาก ขันหมาก
เหลือแค่คุณแล้ว สู้เขา
โอ้โอ อยู่ไหน ซ่อนก่อน เออ บันได โอ้โห นี่ไงบันได
ลงไปแล้ว
<laughs>
ทำลายเป้าหมายอุปกรณ์ลูกกวาด
เออ บันไดครับผม ช่างมัน เฮ้ย ทำไมข้างบนมันไม่เห็นข้างล่างวะ หรือว่าผีหลอก ยังไง ไม่รู้ครับ ช่างมัน ช่วงนี้ก็ เล่นแก้เครียดไปครับผม ก็อย่าซีเรียสเลยครับผม อื้อหือ
เราทิ้งลงไปแล้ว
เฮ้ย มือสไนนี่
มีพวก
<laughs> ติดกล้องด้วย
อย่าเพิ่งหมดหวัง
อืม
ลุยต่อในรอบหน้าให้เต็มที่ ทำลายเป้าหมายอุปกรณ์ลูกกวาด
โอ้ติดกล้องครับผม แป๊บหนึ่ง เออ ทาง บี มันก็จะไปได้นะ แป๊บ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  ตรงนี้ โอ้โห เปิดกว้างครับ <laughs> ตรงนี้เปิดกว้างครับผม เฮ้ย เฮ้ย ซ่อน ซ่อน เฮ้ย มาไหม เฮ้ย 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 เก่ง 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 เฮ้ย <laughs> เป็นฝูง
ของเราทิ้งลงไปแล้ว
โอเค มาดูติดกล้องกันหน่อย นี่ครับ ตรงกล้องวงจรปิด โอ้โหพี่
ห้ามให้พวกเขาชนะในรอบหน้าเด็ดขาด
<laughs> นะครับ รอสักครู่ฮะ
ป้องกันเป้าหมายอุปกรณ์ลูกกวาด
โอเค ไปครับ นี่ขนาดไม่ได้โดนปืนนะเออ ช่างมันนะครับ เฮ้ย ฮัลโหลเอาจะขึ้นทำไมเออป้ากระมัง สวัสดีครับพี่ อาเบะครับผม ฮัลโหล ใจเย็นใจเย็น ตรงนี้ว่างเลย เฮ้ย ข้างหลังไม่มีนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ผมเห็นเหยื่อ สวัสดีครับ ไม้ผมยิงซะ
ตรงข้ามเหลือแค่คนเดียวแล้ว
เรียบร้อยครับ มาให้อ้าว
ดีมาก ไปเอาชัยชนะในรอบหน้ากันต่อ
จบแล้วผม
ป้องกันเป้าหมายอุปกรณ์ลูกกวาด
ข้างบนก็ไม่มีอะไรครับ กระโดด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  ไม่มีหลอดอาหารนะครับ <laughs> ไม่มีไม่มีครับผม ตรงนี้ติดตึงเครียด ถ้าเราฉายเดี่ยวแล้ว เราจะได้อะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มานี่มานี่ อืมเฮ้ยปืนเล่นยากนะ กระโดดกระโดดกระโดดถึงไหมอ่าถึงถึง เออเฮ้ย ถ้าตกจากที่สูงแล้วจะตายไหม <laughs> เอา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 สไลด์สไลด์ <laughs> เฮ้ยอย่ารีบอย่าร้อนอย่ารีบร้อนนะผม
วางระเบิดเรียบร้อยแล้ว
สไลด์ สไลด์ระวังข้างหลังด้วยอุ้ย อุ้ยเหลือคนเดียวแล้วเอาไงอะ ไม่ได้แล้ว
ข้ามเหลือแค่คนเดียวแล้ว
เอาละครับหนึ่งต่อหนึ่งครับผม สักครู่ต่อมา โปรดรอสักครู่ฮะ
ปลดระเบิดเรียบร้อย
<laughs> เรียบร้อยครับ
ป้องกันเป้าหมายอุปกรณ์ลูกกวาด
ปลดอาวุธเรียบร้อยเฮ้ยปลดระเบิดเออ โห เฮ้ยกินกินนานนะวันนี้ หมดนี้กินนานมาก ยังไม่ยอมจบเกมเลยนะครับ ก็ เป็นอะไรที่เรียกว่านานครับ เอ้ยระวังด้วยไอ้สอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมภาพมันกระตุก มุดมุดมุด ตกที่สูงก็ไม่เจ็บเนาะ สวัสดี เฮ้ยเฮ้ยปัทท่าเดืออ้าว ฮัลโหล ชนได้ไหม
ระเบิดของศัตรูทิ้งลงไปแล้วระเบิดของศัตรูทิ้งลงไปแล้ว
นี่ไม่อยากไม่อยากอย่างงี้ไม่อยากไปยุ่ง ปัดโท
แค่คนเดียวแล้ว
ซื่อบื้อจริงๆนะแกเนี่ย เหลืออีกคนเดียว เหลืออีกคนนึงอยู่ไหน ฮัลโหล
เหลือแค่คุณแล้ว
โอ้อยู่นู่นอยู่นู่น
สู้เขา
ฉันตายแล้ว ฉันต้องลาโลกไปก่อนครับผม แล้วเจอกัน เอ้า มาไหม มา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  มามาอยู่ข้าโชว์
เปลี่ยนกระสุน
เอ้า ไปไหนแล้ววะ เดี๋ยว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  เก่งเก่งเก่ง หมอบหมอบหมอบ นี่ไงหมอบเรียบร้อยครับ
ไปเอาชัยชนะในรอบหน้ากันต่อ ป้องกันเป้าหมายอุปกรณ์ลูกกวาด
<laughs> ไปครับ โอเคแป๊บหนึ่งครับผม เฮ้ย อย่ายืนนาน อย่ายืนนาน โอเคครับ ไปกันต่อ ผมไม่อยากยืนนานนะครับ เดี๋ยวมันเสียเวลา เมื่อกี้ผมชาร์จแบตครับผม โอเค ขอโทษด้วย โอ้โห ระเบิดไฟครับผม ตายครับ โอเค สมน้ำหน้า
ของศัตรูทิ้งลงไปแล้ว
โอ้โหบางกอก ไอ้ยา เฮ้ยเฮ้ยข้างหลัง ข้างหลัง เฮ้ย มันอยู่นี่ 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 เฮ้ยเฮ้ยน้อง เร็ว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 
ฝ่ายตรงข้ามเหลือแค่คนเดียวแล้ว
<laughs> โดนไปอีกเหยื่อ เออ ไม่เห็นเหรอ ยังไง เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้า ข้างหน้า เฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่ก็ สไลด์อ้าว
ไปเอาชัยชนะในรอบหน้ากันต่อ
โอเค เรียบร้อยครับ
ชนะรอบนี้เราจะชนะทั้งหมด
ไปไปไปเกมสุดท้าย โดด โอ้ มัน โอ้ถ่ายมา โอ้โห เฮ้ย ถ่ายยาวเลยครับผม สิบไปล่อไปสิบกว่านาทีแล้วนะครับ โอ้เมื่อไหร่จะจบทีเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย้อนกลับมาย้อนกลับมา อยู่ไหนอะ
เหลือแค่คุณแล้ว
ฮัลโหล
สู้เขา
ไม่สน ฮัลโหล ฉันตายแน่ก่อน ตายแน่ตายแน่ไอ้หวังไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง เฮ้ย จบครับ <laughs> โอ้ถ่ายมามันก็เสียเวลาแล้วนะเออ ยังไงก็ไม่รู้ แต่ที่รู้จบ มาดูคู่หูยอดเยี่ยมกันเลยครับผม เลือกใครก็เลือกนี่เลยสนามฝึกมินิครับท่าน ตอนนี้ คู่ต่อคู่นะครับ จะเป็นยังไง เชิญครับ รอสักครู่นะครับรอสัญญาณก่อนนะครับ
พร้อมหรือยัง
ไปครับ
ไปกำจัดพวกมันกันเถอะ
ถ้าเรายิงพื้นผ้าผืนดินเออ
มี sniper
เฮ้ยหวังว่าไม่แฮกนะ
ฝ่ายตรงข้ามเหลือแค่คนเดียวแล้ว
สมน้ำหน้า อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน ไอ้หนูอยู่ไหน ไอ้หนูอยู่ไหน
ดีมาก ไปเอาชัยชนะในรอบหน้ากันต่อ
อ้าวเรายังไม่ได้ฆ่าเลย ช่างมันนะครับ เออปืนนี่ปืนพกมันจะวิ่งไวหน่อยครับผม
มีศัตรู
อืมอุ้ย ไม่น่าใช้ปืนพกนะครับ ยี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบหนึ่งยี่สิบหนึ่ง
ฝ่ายตรงข้ามเหลือแค่คนเดียวแล้ว
เกือบไปแล้ว
พบศัตรูแล้ว
เกือบไปแล้วเออเออเออเจ็บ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 
ลุยต่อในรอบหน้าให้เต็มที่
โอ้ยมันจบยากนะ แต่ว่าเวลามันก็จะเร็วนะครับ ระเบิด เกือบไปแล้ว
เป้าหมายอยู่ตรงนั้น ถูกโจมตี
อืม
ฝ่ายตรงข้ามเหลือแค่คนเดียวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยสไนสไน ถ้าไม่เห็นนี่มึงก็แย่แล้วนะ เอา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 ยืนอะไร เอาเดินเดินอะไรของเองเนี่ยฮะ
มีศัตรู
โอ้ยระเบิด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ปัง
ไปเอาชัยชนะในรอบหน้ากันต่อ
หัวแตก <laughs> นะครับ นี่แหละต้องชื่นชมเลยผมบอกก่อนครับ โอ้โหเลขสองสามสี่ห้าหกนี่คืออะไรเนี่ย ไม่น่าครับ ไม่มีลูกซองก็ไม่เล่นดิ
มาช่วยฉันเร็ว มีพวกซุ่ม เหลือแค่คุณแล้ว
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
สู้เขา อย่าเพิ่งหมดหวัง
เอ้าอยู่ไหนอะ
ลุยต่อในรอบหน้าให้เต็มที่
โอ้โห ซ่อนอยู่นี่เอง ยังไม่ได้คิวเลยนะ เออ เรายังไม่ได้คิว อุ้ย มองอะไรไม่เห็นเลย โอเค
เป้าหมายอยู่ตรงนั้นฉันบาดเจ็บแล้ว
ไอ้อู้หูย เอาเรื่อง เอาเรื่อง เอาเรื่องเหมือนกันเว้ย เฮ้ย เฮ้ย สไน สไน เฮ้ย ปืน ปืน ดวน ดวน หนาว
ลุยต่อในรอบหน้าให้เต็มที่
สไนนี่โง่จริง ไปครับ
มีศัตรู
โอ้ย หกรอบนี่กูไม่ไหวนะครับ ผมบอกก่อนนะว่าไม่ไหวจริงๆ ฮัลโหล
ฉันบาดเจ็บแล้วพบศัตรูแล้ว
สวัสดีอู้หูย เฮ้ย เฮ้ย ทำไม ดู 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 ดูซูมนะครับ ขนาดดูซูมนี่ ดู ดู ดูนะ ดูนะ อืม ซูม เอ้า
ลุยต่อในรอบหน้าให้เต็มที่
โอ้เธอ ไม่เก่งนะผมบอกก่อน
ถูกโจมตี มีศัตรู
อืม เงียบ เงียบ ปึ๊บ เฮ้ย มันดีเหรอ
ฝ่ายตรงข้ามเหลือแค่คนเดียวแล้ว
เฮ้ย มันล่อหน้าอย่างนั้นนะ
โอ้ดีมากจังไปเอาชัยชนะในรอบหน้ากันต่อ
<laughs> เกือบไปแล้ว โอเคครับ โอเค อันนี้ใช้เครื่องมือ เออ ดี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  จอด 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 จอน ยีแลน ยิงเลยลูก
เหลือแค่คุณเร็ว
เอ้า <laughs> โอ้โห
ชนะในรอบหน้าเด็ดขาด
ประทานโทษครับ ไม่น่าใช้เครื่องมือแบบนี้เลย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เงียบ เงียบเว้ย ยิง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 
กำลังเปลี่ยนกระสุน
เออ เออ เข้าไปในนี้เลย อ่า โดนไหม
เปลี่ยนกระสุน
เฮ้ย เงียบกริบ ครับพี่ ห้า
ฝ่ายตรงข้ามเหลือแค่คนเดียวแล้วดีมาก
สี่อุ้ยโอ้โห
ไปเอาชัยชนะในรอบหน้ากันต่อ
โอเค เรียบร้อยครับ บอกแล้วว่าอย่าใส่ใช้สไนเออ นะครับ แป๊บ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 ซี่แป๊บซี่จ๋า
เป้าหมายอยู่ตรงนั้น
หมอบหมอบ
ฝ่ายตรงข้ามเหลือแค่คนเดียวแล้ว
หมอบไม่ได้เว้ย ยังไง
มีศัตรู
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ดีมากไปเอาชัยชนะในรอบหน้ากันต่อ
โอเค
ชนะรอบนี้เราจะชนะทั้งหมด
ยกสุดท้าย ใครจะเป็นเจ้า เอานิ่ง นิ่ง นิ่งนิ่งนิ่ง เฮ้ยอย่านิ่งดิอย่าแพ้หรอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมภาพมันก็มันแหลกวะ รอสักครู่ครับ
เหลือแค่แล้วโจมตี
มันอาจจะอยู่ข้างหลังก็ได้นี่ไงอยู่ข้างหลัง ไม่ได้คิวเลยนะครับ ไม่ได้คิวไม่ได้คิวเอาครับผม โอเคไม่ได้คิวครับผมไม่เป็นไร อ่าฮะ มีอีกไหม ไม่มี <laughs> ไม่มี โอเค เฮ้ย นะครับ